สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จัก เหรียญเสมาหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว พิมพ์พระครูกรุณาวิหารีปี 2496 กันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดบันทึกเก็บไว้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ เหรียญนี้จัดสร้างขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อนำรายได้มาสร้างพระเจดีย์หรือเรียกอีกชื่อว่าฉลองพระเจดีย์ ซึ่งในขณะนั้นหลวงปู่เผือกท่านมีอายุราว 84 ปี เป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงโด่งดังมาก เพราะมีประสบการณ์จากวัตถุมงคลของท่าน ทั้งเรื่อง คงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัย และเมตตามหานิยม จัดสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2496 มีทั้งเนื้อเงินและเนื้อทองแดง จำนวนการสร้างประมาณไม่เกิน 1,000 เหรียญ ลักษณะของพิมพ์ ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่นั่งสมาธิบนฐานสี่เหลี่ยม ด้านล่างฐานมีตัวหนังสือ พระครูกรุณาวิหารี ด้านหลังเป็นรูปหลวงพ่อโตปางมารวิชัย นั่งบนฐานบัวคว่ำบัวหงาย ด้านล่างเป็นยันต์อสังวิสุโล และยังมีอีกบล็อกเป็นยันต์รือลือ จุดพิจารณาเบื้องต้นก่อนเช่าซื้อ ด้านหน้า ตรงปลายหูด้านบนขวามือขององค์พระ จะมีเส้นแตกวิ่งจากที่พื้นไปถึงขอบ ลูกตาจะต้องลึก ตรงใต้ข้อศอกซ้ายมีเส้นวิ่งขนานลงมาที่แขนจนถึงเท้าของหลวงปู่เผือก และใต้เข่าขวาจะมีเส้นคมๆเป็นฉากลงมาจนชนฐาน ด้านหลัง องค์หลวงพ่อโตจะมีเส้นแตกวิ่งจากหัวเข่า ด้านขวามือขององค์พระขึ้นมาด้านบนจะต้องคมชัด และพื้นเหรียญจะต้องมีเส้นขนแมววิ่งขวางเหรียญเต็มไปหมดจนเห็นได้ชัดมาก และตรงหูเหรียญจะมีเส้นวิ่งอยู่ใต้รูของหูเหรียญเป็นเส้นใหญ่ชัดเจน เหรียญนี้เป็นหนึ่งในเหรียญหลักของวัตถุมงคลหลวงปู่เผือก จากคนเล่ากันว่ารุ่นนี้มีประสบการณ์คงกระพันแคล้วคลาด หลายรายถูกยิงไม่เข้า รถคว่ำไม่เป็นไร หรือช่วยให้แคล้วคลาดได้จริง จนเป็นที่เลื่องลือจึงทำให้เหรียญรุ่นนี้เป็นที่ตามหาในหมู่สายตรงและนักสะสม ขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ